มาดูผลกันนะคะ หลังจากที่เราใช้แคปซูลล็อกหน้าหนึ่งเม็ดแล้ว เป็นไงคะ เห็นแล้วไหมคะว่าข้างเนี้ยมันจะยังมีแก้มอยู่ แต่ในขณะที่ฝั่งเนี้ยเรียวขึ้นแล้ว อืม ชอบมากเลยอ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มร้อยไหมนะคะ ก็ใช้แทนการร้อยไหมแล้วก็การฉีดโบท็อกซ์ต่างๆนะคะ การใช้ง่ายมากๆนะคะ เป็นการรูดขึ้นแบบนี้สารสำคัญของเขาชื่อว่าเอโทซินค่ะ คือสารที่ใช้ในการกระตุ้นอิลาสตินใต้ผิวหนัง เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกของโลกนะคะ ที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้ตอนนี้ ครั้งเดียวหน้าแน่นแล้วก็ยกกระชับทันทีง่ายมากๆ วิธีการนะคะ สามารถยกได้ตั้งแต่คิ้วแก้ม เหนียง คอ หลังมือจุดไหนที่เหี่ยวจุดนั้นตึงทันทีหลังจากที่ใช้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนทำได้นะ ที่อื่นเขามีแต่การสร้างคอลลาเจนนะ แต่ที่นี่นะคะทำได้แม้กระทั่งสร้างสารที่ชื่อว่าอิลาสติน สังเกตเลยค่ะ ด้านที่ใช้ริ้วหายทันทีค่ะ ตอนนี้เปิดจองให้ลองเป็นแบบเม็ดนะคะ สนใจสั่งได้เลยค่ะ